ครับขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนฮะที่ท่านเห็นอาวุธสงครามอยู่นี้ก็คือผลการดำเนินงานของปากเกร็ด เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาคือนายบอลเนี่ย เป็นคนพื้นที่จังหวัดลพบุรีโคกสำโรงได้มาพักอาศัยอยู่ที่เมืองทองธานีฝ่ายสืบสวนปากเกร็ดทำการล่อซื้อยาเสพติดได้ยาบ้าแล้วนำไปขยายผล ไปตรวจค้นที่ห้องพักก็ได้อาวุธปืนทั้งอาวุธปืนสงครามทั้ง M16 และคาร์บิน รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับที่การกระทำผิดครั้งนี้เราจะทำการตรวจสอบขยายผลเดี๋ยวจะให้ท่านผู้กำกับปากเกร็ดเสริมว่าความเนี่ยได้ละเอียดยังไงเชิญให้ผู้กำกับปากเกร็ดเสริม
ดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติครับและท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีครับในเรื่องของ การตรวจค้นยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ครับที่ช่วงสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่ระหว่าง มี ปัญหาความมั่นคงนะครับเราเข้าไปเก็บครับจับกุมนายบอลได้นะครับและขยายที2ครับชั้น10ชั้นบนนะครับก็ปรากฏว่าพบ กล่องนะฮะปืนเป็นปืนอาวุธปืนสงครามชนิด M16 นะครับแล้วก็ครับอันนี้ก็ทางท่านผู้การได้สอบถามแล้วครับ ตอนแรกเบื้องต้นเราก็เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองหรือไม่นะครับขยายผลแล้วไม่เกี่ยวนะฮะช่วงนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็เป็นเรื่องการซื้อขายนะครับก็เรียนให้พี่น้องสื่อรับทราบครับ
ซื้อมาจากไหน
เฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊ก
เลือกเฟซบุ๊ก
แล้วส่งมายังไง
EMS
EMS
กระบอกเดียว
แล้วกระบอกเนี่ยกระบอกคาร์บิน
คา
17,000ใช่ไหม แถมลูกมาให้กี่นัด
5 นัด
เคยลองยิงหรือยังเคยลองยิงหรือยังฮะ
ยัง
แล้วจะเอามาทำอะไรถึงสั่งซื้อ
สั่งซื้อทำไม
สะสมแล้วก็ถ้ามีคนซื้อก็ขายต่อ
นี่ซื้อมานานแค่ไหน
4 เดือน
4 เดือน
แล้วก่อนหน้านี้ไอ้สองก่อนสองกระบอกนี้เคยซื้อมาแล้วไหมเคยซื้อมาบ้างไหม
ก็เคย
เคยซื้ออะไรมา
38
38
ขายไปแล้ว
ภาพดี คาร์บินยังถือว่าขนาดใหญ่ไปเยี่ยมเลย
สอบถาม
ไม่เคยต้องโทษ
ไม่เคยต้องโทษเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้น
เดี๋ยวจะตรวจสอบ
โดยละเอียดอีกนะครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก
ไม่ถึงเดือนแต่ว่าอาวุธปืนที่สั่งมาก่อนหน้านี้4 เดือน
เก็บตังค์ใจรักซื้อมาเก็บตังค์มา
เก็บตังค์เราทำอาชีพอะไร
ก็ organizer ด้วยครับแล้วก็รับ
เป็น organize ของบริษัทอะไร
Impact
ของ Impact เมืองทองเลยเหรอ
แล้วก็รับพวกจากสนาม รถแข่งของกลางปี บริษัทกลางปี นิตยสารไทย
นิตยสารกลางปีเลยเหรอ
คือทำงานเนี่ยทำงานหาเงินเก็บไว้ก็เหมือนไม่เป็นนะชอบเล่นปืนตั้งแต่เด็ก
เนี่ยออก
สั่งปืนมาจาก
ผมยังส่วนไม่เสร็จเลย
ผมอยากให้เป็นเลย ใส่
เอารูปคนจับเนี่ย
บังคับลง